เบื้องต้นก็คือความสำคัญของข้อมูล ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาได้ยินหรือว่ามารู้สึกเอ๊ะเราจะต้องมีการจัดการข้อมูลนะคะจริงๆข้อมูลมีได้หลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณข้อมูลเชิงคุณภาพ แต่บังเอิญว่าพอเราอยู่ในยุคนี้นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีก้าวหน้าแล้วก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ข้อมูลเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะคะ ก็คือมี volume เยอะมี velocity มาก และมีคุณสมบัติอื่นๆ ที่ทำให้เราเรียกว่าเป็น big data นะคะ มันก็เลยทำให้เกิด องค์ความรู้ใหม่เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็การจัดการข้อมูลนะคะ ซึ่งตัว quality rating เนี่ย โดยปกติเวลาที่เราจะจัดเรท ในทีวีใช่ไหมคะ ในรายการโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยหลายท่านก็จะรู้ว่าคือการวัดว่ามีคนชมรายการเรามากน้อยแค่ไหนคือเป็นจำนวนในการดู ตรงนั้นเนี่ยก็จะ ไม่ได้ชี้วัดว่ารายการนั้นมีคุณภาพหรือไม่นะคะคือการรายการที่คนดูเยอะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรายการที่มีคุณภาพ เพราะนี้โจทย์ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็คือว่าเราจะมีตัวชี้วัดอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นคุณภาพของสื่อนะคะ อันนี้ อาจจะตัดตอนมาถึงว่าแล้วเราจะวัดยังไงนะคะ วิธีการที่เราดีไซน์ในการที่จะออกแบบเครื่องมือวัดครั้งนี้ค่ะ เราใช้ศาสตร์สองศาสตร์ด้วยกัน ก็คือศาสตร์ด้านของการวิจัยเชิงประเมินผลนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ทำกันมาในศาสตร์ของทั้งทางทุกๆศาสตร์เลยรวมถึงทางนิเทศศาสตร์ด้วยนะคะ ด้วยการเก็บข้อมูลแบบเชิงปริมาณนะคะ เก็บแบบสอบถาม เก็บข้อมูลออนไลน์ แต่ว่าที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเราใช้ศาสตร์ด้าน Data Science หรือว่าวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาแหล่งข้อมูลจากโลกออนไลน์ Data Acquisition นะคะ หรือว่า นำมาเก็บรวบรวมแล้วก็คัดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการวิเคราะห์นำไปสู่การวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ visualize ออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นการลองนะคะทดลองในการที่จะนำเอาศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการประเมินคุณภาพรายการนะคะ ที่ปัจจุบันออกอากาศทั้งในทางโทรทัศน์ แล้วก็ออกอากาศทั้งในทางสื่อออนไลน์ด้วยออกอากาศ on air ทางสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ โดยที่ ในส่วนของการวัดเนี่ยเราก็แบ่งในส่วนของการทำ data analysis เนี่ยเราใช้หลักการเรื่อง social analysis นะคะ มีการใช้ระบบ ใช้แนวคิดเรื่อง natural language processing เพื่อที่จะดูkeyword ต่างๆ ที่แสดงถึงความรู้สึกเชิงบวกเชิงลบของความคิดเห็นจากผู้ใช้สื่อออนไลน์ที่มีต่อคุณภาพรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านรูปแบบเนื้อหารายการ ด้านผู้ดำเนินรายการ แล้วก็ด้านเทคนิคการนำเสนอนะคะ นี่ก็เป็นการเริ่มต้นนะคะที่เราจะ บูรณาการเอาทั้งศาสตร์ในเชิงการประเมินผล แล้วก็มาบวกกับ Data Science เพื่อที่จะชี้วัดถึงคุณภาพรายการนะคะ สิ่งที่เราค้นพบเนี่ยก็ มันก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเสียงของคนที่ดูในออนไลน์เนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะชี้วัดได้ว่าบางอย่างเนี่ยเขาก็เห็นว่า เป็นส่วนที่เขาพึงพอใจนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างรายการหนึ่งที่เราเก็บข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลส่วนที่เป็น survey นะคะเราก็พบว่าจริงๆแล้วรายการของข่าวค่ำมิติใหม่ซึ่งเป็นรายการไทย PBS เนี่ย ถ้าเราดูแค่ audience rating ที่มาจาก บริษัทเอกชนที่ทำอยู่ปัจจุบันนะคะก็จะอาจจะ rating ไม่มากแต่ว่าพอเรามานำมาใช้วิธีการประเมินเชิงคุณภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า จากมิติเดิมที่เรามองแค่มิติเดียวเรื่องของการเปิดชมไม่เปิดชมนะคะเราพอเราเจาะลึกลงไปถึงการมองถึงคุณภาพรายการเนี่ยผู้ชมได้เสียงสะท้อนกลับมาว่ารายการแม้ว่าเรตติ้งจะไม่ดีแต่ว่ามันก็มีมิติคุณภาพที่สามารถทำได้ดีอยู่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เขาสื่อเองเนี่ย สามารถได้เสียงสะท้อนกลับไปว่าแล้วคนชมไม่ว่าจะเป็นชมทางทีวีหรือชมทางออนไลน์เนี่ยเขามองว่าตัวสื่อเองเนี่ยทำอะไรที่ยังไม่ค่อยได้ดีบ้างอย่างเช่นถ้าในภาพนี้ดูตรงสีแดงก็คือว่าตัวชี้วัดที่มีค่าเฉลี่ยต่ำสุดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมุมมองที่ทำให้ได้เสียงสะท้อนนะคะกลับไปสู่ผู้ประกอบกิจการหรือว่าคนที่ทำสื่อเองซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็จะบอกว่าเราก็มีการสะท้อนเสียงกลับไปที่ช่องที่สถานีต่างๆที่รายการต่างๆก็จะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพรายการ ในอนาคตต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นคุณลักษณะอันหนึ่งหรือก็ที่ได้จากการทำการใช้ Data Science เข้ามานะคะในส่วนของการประเมินผลด้วยนะคะ